ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ มา <laughs> วันนี้นิชามาส่ง ไม้ให้ลูกค้านะคะ ที่เพชรบุรีนะคะ วันนี้นะคะ เรามาส่งไม้เครื่องสัก สวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งไม้เครื่องนะคะ สักทองเก่าของเราสวยๆเลยนะคะ วันนี้เรามาส่งที่ บ้านลาดนะคะ จังหวัดเพชรบุรีของเรานะคะ
ดึงไม่มากไอ้เมย์ร้อนอีก
เพชรบุรีนะคะ วันนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับไม้เครื่องเรานะคะ อันนี้น้องเขาจะเอามาทำ บานเฟี้ยมนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะทำบานเฟี้ยม ท่านใดสนใจจะสั่งไม้เก่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้อะไรเนาะ ก็โทรมาทักถามนิชาได้นะคะ ที่ร้านยังมีอีกเยอะแยะเลยนะคะ สนใจอันไหนก็ โทรสั่งจองได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ